นักเรียนหญิงชาวอังกฤษถูกไล่กลับบ้านเพราะสวมรองเท้าแบรนด์เนมไปโรงเรียน ไม่ว่าโรงเรียนไหนๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศล้วนมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในโรงเรียนชั้นดีของอังกฤษในเมืองเกตเฮดของอังกฤษ เพราะเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2023 ทางโรงเรียนต้องเจอดราม่าเครื่องแบบของนักเรียนจนเป็นข่าวใหญ่ หลังเมลิสาโป๊ปคุณแม่ชาวอังกฤษวัย 37 ปี ออกมาโวยวายโรงเรียนว่าไล่ลูกสาวเลล่าโป๊ปวัย 11 ปี กลับบ้านทั้งที่เปิดเทอมวันแรก เพียงเพราะสวมรองเท้านักเรียนสีดำยี่ห้อวิเวียนเวลวูดมูลค่า 4,600 บาทหนำซ้ำโรงเรียนยังลงโทษกักบริเวณลูกสาวของเธอ โดยให้นั่งอยู่ในห้องเฉยๆ เป็นเวลาหลายชั่วโมง และไม่ได้เรียนหนังสือเลย ก่อนทางโรงเรียนจะให้ลูกสาวกลับบ้าน และเมื่อถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เด็กสาวก็บอกกับคุณแม่ว่าไม่อยากกลับไปโรงเรียนอีกแล้ว ซึ่งคุณแม่คิดแบบเดียวกัน โดยจะย้ายลูกสาวที่รักไปเรียนที่อื่นแทน อย่างไรก็ตามในวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียน มีนักเรียนอีกหลายคนทั้งชายและหญิง ถูกไล่กลับบ้าน อย่างเช่น นักเรียนชายคนหนึ่งที่สวมรองเท้าบูทราคาแพงยี่ห้อไนกี้ ด้านโรงเรียนก็ได้ออกมาแถลงระบุว่า ทางโรงเรียนมุ่งมั่นสร้างมาตรฐานด้านการศึกษาให้อยู่ระดับสูงตลอด และการสวมเครื่องแบบนักเรียนที่ถูกต้องตามระเบียบ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการรักษามาตรฐานและระเบียบของโรงเรียน อีกทั้งระเบียบการแต่งชุดนักเรียนก็ได้รับการออกแบบให้มีความยุติธรรม ความเท่าเทียมกัน และเครื่องแบบที่บังคับสวมใส่ก็ไม่ได้มีราคาแพง ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดวิกฤตค่าครองชีพ